มาพี่น้อง มากินข้าวบ่าวสิทธิ์แล้วอ่ะพี่น้อง แกงกะทิสะตอทั้งหม้อพี่น้อง หรอยพี่น้อง ฉ่ำๆ เลย สุดหรอยเลย ทอดปลาเขือ น้ำชุบ ผักหน่อบาริสกะลุยเม็ด ต่อดองก็มีพี่น้อง ปลาดอง มาพี่น้องกินข้าวบ่าวสิทธิ์มา สุดหรอยอยู่ ทำไม ทอดปลาเขือก่อนเลย ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง FC แม่งขอพี่น้อง ที่ให้เกียรติรับชมคลิปบ่าวสิทธิ์ตลอดเลยมาพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวสิทธิ์กันบ้างนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆ ไปพี่น้อง ร่วมกัน กับข้าวบ้านๆ ด้วย ปลาเขือเด็ดว่ะเพื่อนมึง เลย บงๆ จบสะตอไปเนาะ ตอกูดหรอยมาน้องแกง